ลับมาแล้วค่ะหุยเมื่อกี้จิ๊กซอว์ทิ้งท้ายเอาไว้น่าสนใจอ่ะ
อืมคืออายุอาจจะไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นโรคอ้วนก็ได้นะ
พี่ว่าใช่แน่เลยอ่ะ
คือคิดว่าอายุมากระบบเผาผลาญไม่ดีใช่ไหม
เออ เออเพราะว่าตอนแบบว่าตอนอายุยี่สิบต้นๆนะเท่าจิ๊กซอว์เนี่ยแค่อดอาหารมื้อเย็นสองวันหน้าท้องก็แบนราบแล้ว
ค่ะ อืมแล้วตอนนี้ล่ะ
นี่แบบว่าอดมาจะสองอาทิตย์แล้ว
คือจะบอกให้นะคะเขาอดจริงค่ะ
ไม่เห็นแบนเลย
แต่เขากินทุเรียนทอด <laughs> ดูหน่อย
บ้าไม่ใช่ ไอ้ที่ขึ้นมาต่างหากกินทุเรียนทอดแต่ตอนลงไม่ได้กินไม่ได้กินอะไรแล้วหลังหกโมงเย็นก็ไม่กินเลยกินตอนห้าโมงห้าสิบเก้า
อ๋อเหรอ อื ม อืม ก็เดี๋ยวมาฟังแล้วกันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะ
อืม
อายุนะคะอ่ะเขาบอกว่า
อ่ะค่ะ
สิบ สาเหตุที่สาวๆนะคะลดความอ้วนทีไรเนี่ยมันก็ไม่ลดสักที บางทีลดแล้วนะคะหนึ่งโลสองโล
อืม
แป๊บหนึ่งกินวันสองวันขึ้นมาอีกแล้ว
นั่นดี
มันเร็วเกินไปไหม บางคนก็พึ่งยาลดน้ำหนัก นะคะ
ค่ะ
มันก็อันตรายต่อร่างกายของคุณอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญโยโย่
อืมที่เล่นนะนะอุปกรณ์อ๋อไม่ใช่เหรอ
เคยไหม ไม่ใช่ <laughs> คนละโยโย่ โอ้โหเล่น
โยโย่เอฟเฟก
ตึง <laughs> เอฟเฟกต์ให้
จริงๆโยโย่เอฟเฟกก็คือว่าผลใช่ผลที่ได้รับจากยาลดความอ้วน
คือมันจะกลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยเฮ้ยมีน้องๆคนหนึ่งนะคะ อยู่แถวบ้านจิ๊กซอว์
อืม
เขากินยาลดความอ้วนนี่แหละ ช็อก
เฮ้ย
น็อกเข้าโรงพยาบาลเลย สองวัน สามวันนะคะ เพราะว่ายาลดความอ้วนนี่แหละนะคะ แล้วถามเขาว่าหนูทานเข้าไปหนูผอมไหมลูก เขาบอกว่าไม่ผอม
ค่ะ โอ้ย
เราก็แบบหนูรู้สึกว่าร่างกายของหนูมันขาดทุกอย่างเลยขาดน้ำขาดหลายๆอย่าง ทานเข้าไปใจสั่นอีกนะคะ ร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันมันก็เลยน็อกเข้าไป
เออ โอ้โห
แม่เลยต้องไปดูแลนะคะ ก็คือเหมือนแม่ต้องดูแลอีกอะใช่ไหมล่ะ
น่าสงสารน่ะ
ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำไมคุณสาวๆนะคะ ทานยาลดความอ้วน แล้วมันถึงแบบกลับมาโยโย่ หรือบางคนลดน้ำหนักกันแล้ว
อืม
มันกลับมาอ้วนอีก หรือลดที่ไรมันก็ไม่ลดสักที
ค่ะ เออ
อืม ข้อแรกเลยค่ะ คุณกินชดเชยหลังการออกกำลังกายใช่ไหม ใช่ไหม ออกกำลังกายเสร็จ โอ้โห
อืม
สามสิบนาที หนึ่งชั่วโมงเหงื่อออกซิก
เออ
เฮ้ย ดื่มน้ำอัดลม <laughs> เฮ้ย กินผลไม้เฮ้ยกินนู่นนี่
หุยเราออกกำลังกายไปตั้งสามสิบนาทีแล้วนะมันลมขวดเดียวเอง
นั่นแหละ เขาบอกว่าสาวๆหลายคนชินกับการทำแบบนี้กับตัวเอง เช่นพอออกกำลังกายเสร็จ
ค่ะ
ข้างหน้าตรงฟิตเนส หรือว่าอาจจะเป็นตรงสถานที่ที่ออกกำลังกาย เช่นเป็นสวนสาธารณะ
อืม
มีของขายเต็มเลยค่ะ เดินออกไปปุ๊บ ลูกชิ้นสองไม้สิ
ฉันแค่สองไม้เองวิ่งมาตั้งสองชั่วโมง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม อ่ะ น้ำร้อนสักหนึ่งแก้วสิ
เออ ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าว
<laughs> สิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณทานเข้าไปนิดเดียวก็จริง แต่ว่าคอเลสเตอรอลมันเยอะ มันสูงใช่
อ้าวเหรอ
มันก็ทำให้คุณกลับมาอ้วนได้ และไอ้ที่ออกกำลังกายไปเนี่ย ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
อ้าว
ออกไปงั้นแหละ
ไอ้สองชั่วโมงที่ผ่านมาหมดไปกับไอ้ลูกชิ้นสองไม้เนี่ยนะ
ไม่ ใช่กลับมาเติมเต็มเท่าเดิม
โห
นั่นแหละ มันคือสาเหตุหลักที่สาวๆหลายคนกำลังเกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วก็มีปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาว่า พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้อง ทานต่อ
อืม
อืม ซึ่งไม่ว่าคุณจะทานอะไรก็ตาม มันก็คือสารอาหารที่เข้าไปสู่ร่างกาย อะไรที่มันเผาผลาญออกไปแล้ว มันก็กลับมาสู่ร่างกายเหมือนเดิมนะคะก็ต้องแบบระวังนะ
ค่ะ
ข้อแรก ข้อสองค่ะ
อืม
คุณอาจจะนอนไม่พอ นอนไม่พอนะคะเป็นสาเหตุหลักของการทำให้เกิดความอ้วนได้เหมือนกันค่ะใช่เขาบอกว่าคนนอนดึกๆ
อืม จริงเหรอ
คนนอนน้อยเนี่ยร่างกายจะมีการเผาผลาญที่น้อยลงเหมือนกัน
อ้าวไม่ได้ทำให้เราผอมเหรอคือแบบว่าบางคนบอกว่าอดนอนแล้วผอมเอ้ยอันนี้จริงๆนะเขาบอกว่าอดหลับอดนอนแล้วผอมลงซูบลง
ไม่ อดหลับอดนอนไม่ผอมค่ะ แต่โทรม
อ๋อ
สังเกตว่ามันโทรมมันซูบลงมันดูก็เลยแบบดูผอมขึ้น ดูผอมลงอ่ะนั่นคือเขามองอะว่าคุณผอมแต่คุณโทรมมันไม่ใช่ว่าการผอมแบบถาวรนะคะ
ค่ะ อืม
แน่นอนค่ะ เขาบอกว่ากลับไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้กับร่างกายของคุณเลย ยิ่งนอนน้อยเนี่ยพี่ขวัญก็คือเรานอนปุ๊บ ร่างกายของเราเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะคะ ทุกอย่างในร่างกายเลยนะรวมไปถึงระบบเผาผลาญของเรา ยิ่งไม่ทานอะไรสังเกตดูสิ ก่อนนอนไม่ทานอะไรตื่นมาปุ๊บทำไมหน้าท้องมันแบนราบขนาดนี้
ค่ะ เออ
สังเกตได้นะคะ นั่นคือระบบเผาผลาญของเรามันเผาผลาญดีในช่วงเวลาที่เรานอน แต่บางคนนอนน้อย เช่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตื่นหกโมงเช้าสามชั่วโมงในการเผาผลาญคิดว่าพอไหม
อืม
ไม่พอนะ ร่างกายไม่ได้เผาผลาญอะไรเลยในร่างกายของเรา
ค่ะ
อืมนะคะ ไม่ได้ทำงานดีด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ คุณเครียดเกินไปใช่ไหม เครียดมากหรือเปล่า
เครียดแล้วอ้วนเหรอ
เครียดและอ้วน คุณเครียดมากเท่าไหร่น้ำหนักคุณก็ยิ่งเพิ่มขึ้นง่ายมากเท่านั้นค่ะ ยิ่งเครียดยิ่งกิน
เออ
ฉันหงุดหงิดฉันจะกิน
เออใช่ใช่ใช่
ฉันเบื่อฉันก็จะกินนะคะประมาณนั้น
เหนื่อยเหนื่อยเครียดเครียดโกโก้
ก็กิน กิน <laughs> ขม มัน หวาน
หวาน
<laughs> อ้วนแน่นอนนะ
ช่วยไหม อุตส่าห์ยังมีคำว่าขมมาให้ดีใจ
ใช่นะคะ
อ่ะ
และร่างกายนะคะจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเอ่อคอร์ติซอลนะคะออกมาทำให้อยากอาหารมากขึ้น และที่สำคัญคือหลายๆ คนเวลาเครียดมากเนี่ย คุณจะชอบแบบหาอะไรทานที่แบบฉันเครียดฉันต้องทานอย่างเดียวอะทานแล้ว
อืม
สังเกตไหมยิ่งเครียดยิ่งอยากจะทานของหวานๆนะ
เออใช่
แบบหวานเท่าไหร่แบบยิ่งดีจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น มันก็ทำให้คุณอ้วนได้นะคะ
อืม
กับอาการเครียดของคุณค่ะ
ค่ะ
ข้อสี่ค่ะ คุณกินน้อยเกินไปละมั้ง กินน้อยก็อ้วนได้
เฮ้ย
งงใช่ไหม การกินน้อยนี่แหละค่ะ พลังงานของเราเนี่ย เหมือนร่างกายเราต้องการสิ่งที่เขาเรียกว่า วิตามิน ใช่ไหมคาร์โบไฮเดรต
อืม
ทุกอย่างห้าหมู่อะอาหารห้าหมู่เข้าไปสู่ร่างกายปุ๊บ ระบบเผาผลาญมันจะมีการทำงานของแต่ละตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยทานน้อย เอาวันนี้ฉันไม่ทานแป้งแล้วกัน ฉันขอทานอะไรที่มันแบบไม่มีคอเลสเตอรอลสูง
อืม
แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าร่างกายของเรายังมีพวกคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
ยังมีพวกแป้ง ยังมีพวกสิ่งต่างที่เขาต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาจะเอาสิ่งที่แบบเรายังไม่ขับออก เช่นมันต้องถ่ายออก บางคนยังไม่ถ่าย
อืม
ก็จะไปเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับมาใช้งานใหม่
อ๋อ
อืม มันก็เหมือนกลับมาอ้วนได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ มันเป็นสัญชาตญาณของคนที่เขาเรียกว่าอยากจะกลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งแบบไม่เต็มใจ
อืมเหรอ
ก็ใช่ไหม คือตัวเองอ่ะอยากผอมไง ทานน้อยอยากผอมอยากผอม แต่การทานน้อยเนี่ย พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าร่างกายเรามันขาดขาดสารอาหารแล้ว มันต้องการอาหารแล้ว
ค่ะ
มันต้องกลับไปทานเยอะไง
โอ้โห
ใช่ นะคะ ก็คือเป็นสาเหตุหลักค่ะ
เออเนาะ
ข้อห้าค่ะ คุณลดไม่ต่อเนื่องหรือเปล่า เบื่อไหมกับการลดน้ำหนักแบบออกกำลังกาย
อืม
สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง
รู้สึกเหมือนกำลังขายอะไรบางอย่างเลยนะ
<laughs>
คุณเบื่อไหมกับการที่ต้องออกน้ำหนักทุกๆวันวันละสามสิบนาทีคุณเบื่อไหมกับการที่คุณจะต้องอดอาหารขายอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้ โอ้คุณชอบจอนเยอะมาก ไม่ได้ขาย เบื่อจริงๆ จิ๊กซอว์เป็นคนออกกำลังกาย
เออ
จิ๊กซอว์เบื่อมากๆ ถ้าไม่เต้น การเต้นเนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแล้วนะ การฟิตเนส
อืม
ถ้าคุณไม่มีกำลังใจ คุณขี้เกียจเนี่ย คุณไม่ทำเลยนะ
ถึงว่าสิกลางค่ำกลางคืนนี่ไปออกกำลังกาย
ไม่
ไปเต้นแดนซ์กระจายอยู่
เราจะมีคอร์สการเต้นด้วยนะ
อ๋อ
ฮิปฮอป
อ่ะ
แจ๊ส อย่างเงี้ยแนะนำเลยออกกำลังกายแบบนี้จะไม่เบื่อ
อ่ะฮะ
มันสนุกด้วย มีเพื่อนด้วยนะคะ
อือหือ
แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจจริงๆ เลือกคอร์สตัวเองอยากจะเรียนดีกว่าเป็นคอร์สเรียนแบบเต้น
อืม
โยคะก็ได้นะคะ แบบนี้ก็จะดี แต่ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจแล้วคุณไปเล่นกีฬาแบบฟิตเนส ไปออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้ง
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณทำประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์คุณก็เบื่อแล้ว ไม่ทำ
ค่ะ
การทำไม่ต่อเนื่องแบบนี้นะคะ คุณลดน้ำหนักไม่ได้หรอก คือบางทีหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บน้ำหนักลดหนึ่งกิโล
อืม ค่ะ
สองอาทิตย์ลดสองกิโล แล้วคุณหยุดมันก็กลับมาอีกนะ
อ๋อ
ระบบเผาผลาญเราทำงานไม่ต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ถ้ามีเวลาว่างพยายามดีกว่า
อืม
สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ ให้ตัวเราเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวบ้างนะคะออกกำลังกายแขนขา
ค่ะ อืม
คือน้ำหนักเราอาจจะไม่ผอมลง แต่ว่าสัดส่วนของเราเนี่ยมันก็จะกระชับเชฟขึ้น
ค่ะ
นั่นเองนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อค่ะ
เอ
ต่อไปนะคะ คุณไม่ได้อยากลดน้ำหนักจริงๆ คุณแค่อยากจะมีช่วงเวลาที่คุณหุ่นดี แต่ถามว่าคุณลดน้ำหนักเพื่ออะไร
อืม
เพื่อให้คุณหุ่นดีใช่ไหม แต่บางคนลดน้ำหนักเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ อืมมันต่างกัน
อืม มันต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
คุณอยากจะผอม คุณผอมด้วยสุขภาพดี บางคนผอมเพราะอยากจะให้หุ่นดี ใส่เสื้อผ้าแล้วก็สวยก็เลือกที่จะลดน้ำหนักด้วยยาลดความอ้วน
อืม อืม
แต่บางคนอยากจะมีสุขภาพดี ผอมและดูดี ดูแบบผิวสวยผิวใสด้วย ก็จะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ เออใช่บางคนก็แบบว่าไปไปนวดสลายไขมันดูดไขมันไปฉีดโบท็อกซ์อันนี้คืออยากให้หุ่นดีแต่ว่าถามว่ามันมีผลต่อร่างกายไหมแน่นอนมันมีเอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเข้ามาอย่างแรกเลยคือเปลืองเงิน
ใช่ อืม ใช่ ค่ะ อืม
เอออย่างที่สองเจ็บตัวอย่างที่สามถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าคนที่ทำให้ไม่มีความรู้อันตราย
ค่ะ อันตรายอีก ใช่
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยด้วยอย่างที่พี่ขวัญบอกนะคะและที่สำคัญเลยก็คือควรจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็เลือกวิธีที่ถูกนะคะ เอาล่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณออกกำลังกายไม่หลากหลายแล้วสิ ใช่ไหม คือวิ่งแค่จ็อกกิ้งก็จ็อกกิ้งทุกวันน่าเบื่อ
อืม
ความจำเจของการออกกำลังกายความน่าเบื่อเหล่านี้นะคะ
อืม
ทำให้เราเบื่อง่าย และเราก็ไม่อยากจะออกกำลังกายแล้ว เหนื่อยอะวันนี้ขี้เกียจอยากพักผ่อนอะไม่อยากจ็อกกิ้งแล้ว
อ๋อ
คุณลองเปลี่ยนบ้าง วันนี้วิ่งจ็อกกิ้ง พรุ่งนี้ฟิตเนส
ค่ะ
วันต่อไปคลาสเต้น วันต่อไปโยคะ
เอ
มันมีความหลากหลายเรารู้สึกได้เจออะไรแปลกใหม่และที่สำคัญคือมันไม่น่าเบื่อกับการออกกำลังกายด้วย
ไม่อีกที่สำคัญเลยนะคือมันจะทำให้ร่างกายทุกส่วนของเราได้รับการออกกำลังกายเพราะบางทีอย่างสมมติว่าเราปั่นจักรยานเป็นไอตัวของฟิตเนสนะคะมันก็จะลดอยู่แค่ต้นขาแล้วแบบแล้วคนที่แบบตรงเนี้ยไม่กระชับล่ะคือแบบว่ามันต้องเล่นทุกอย่างอะให้มันครบอะ
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ เล่นทุกอย่างเลยใช่นะคะก็ลองเลือกที่แปลกใหม่แล้วรู้สึกว่ามันมีความไม่จำเจกับชีวิตของคุณมันจะไม่น่าเบื่อเราจะได้ออกกำลังกายต่อเนื่องแต่ต้องบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานนะ
ค่ะ ใช่ อืม
คุณจะบอกว่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่งกิโลนั่นถือว่าเร็วนะพี่ขวัญ
เอาเร็วเหรอ
คือปกติเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะหนึ่งถึงสองกิโลเนี่ยโอเคแล้ว
มันจะไม่โทรมใช่ไหม
มันจะไม่โทรมแต่บางคนเนี่ยโหมไงฉันไม่ทานฉันออกกำลังกายหนักๆเลย
อืม
อาทิตย์หนึ่งสองกิโลก็ยังมีแต่ว่ามันโทรมมากเกินไปร่างกายเราแบบทำงานหนักเกินไปนะคะก็ต้องดูด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลาขวัญที่จะให้ขวัญลดห้ากิโลเนี่ยก็รอไปสักเจ็ดแปดเดือนไม่งั้นเดี๋ยวโทรมนะคะ
อ๋อได้เหรอ เจ็ดแปดเดือนได้เหรอ
เดือนละครึ่งกิโล
อ๋อ
ระบบผ่อน
ผ่อนใช่ไหมผ่อนส่งอะไม่เป็นไรให้พี่ขวัญลองลดไปแล้วกันเนาะอะต่อไปค่ะน้ำหนักที่เห็นอาจจะไม่สัมพันธ์กับไขมันก็ได้พี่ขวัญเคยลองเทียบไหมว่าตัวเองสูงเท่าไหร่ควรจะหนักเท่าไหร่
ค่ะ อืม จริงๆสูงตามมาตรฐานมากเลยนะ
เท่าไหร่
ก็คือสูงร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วมันลบร้อยสิบใช่ไหมก็เหลือสี่สิบเจ็ดนี่ก็เกินแค่สองกิโลเองสี่สิบเก้า
ค่ะ อ่ะหนักเท่าไหร่ อ่า นั่นถือว่าหุ่นดีใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วทำไมเขาถึงให้เราลงห้ากิโลล่ะ เขาบอกสี่สิบสาม
ไม่ โอ้ยพี่ขวัญหุ่นดีแต่ว่ากล้องมันซูมอ้วน
โอ้แต่เราทำงานแบบนี้เราต้องเข้าใจเพราะว่าเลนส์กล้อ่งจะทำให้เราอวบขึ้น
ใช ใช่แต่ที่จริงตัวเล็กค่ะ
อืม
<laughs> ต่อไป
ไขว้นิ้วทำไมไขว้นิ้วทำไม
ไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อย
เอาเหรอเออ
เขาบอกว่าคุณเนี่ยความสัมพันธ์ของน้ำหนักกับไขมันเนี่ยมันอาจจะไม่
ค่ะ
balance กันคือสูงอย่างจิ๊กซอว์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าต้องลบหนึ่งร้อยสิบก็ต้องหนักห้าสิบเก้าแต่ถ้าจิ๊กซอว์หนักห้าสิบเก้าตัวใหญ่มากไม่ได้
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ต้องหนักประมาณสี่สิบประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดก็จะหุ่นดีนั่นคือระบบ
ค่ะ อืม
balance ของเราที่เรารู้สึกได้ว่ามันหุ่นดีสำหรับตัวเราแล้วแต่ระบบความเป็นจริงแล้วคุณต้องหนักห้าสิบเก้าจริงไหมเออนั่นก็คืออ่ะคนอื่นเขามองก็ดูดีหุ่นดีดูมีน้ำมีนวลดูมีเนื้อมีหนังแต่ว่าเราดูแบบมันอ้วนอ่ะอ่ะนั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งที่หลายคนคิดนะคะว่าตัวเองอ้วนมากตัวเองอ้วนมากเกินน้ำหนักแล้วน้ำหนักเราต้องแบบสี่สิบเจ็ด
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม
สี่สิบห้า สี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะต่อไปค่ะคุณอาจจะใจร้อนเกินไปการออกกำลังกายอย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลาในการออกกำลังกายเนี่ยก็คือคุณต้องมีวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือเป็นปีหรืออาจจะหลายปีก็แล้วแต่น้ำหนักของคุณต้องดูด้วยนะว่าระดับมาตรฐานของคุณที่ต้องการน้ำหนักของคุณเนี่ยเท่าไหร่พี่ขวัญต้องการน้ำหนักเท่าไหร่
อืม อืม เขาขอสี่สิบสามเขาบอกสี่สิบสามกำลังสวย
อ่ะ พี่ขวัญบอกสี่สิบสามอย่างจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ต้องการสี่สิบเจ็ดใช่ไหมจิ๊กซอว์ต้องการน้ำหนักขนาดนี้พอเราลดเนี่ยเราลดลดไปเรื่อยๆสมมติหนึ่งปีลดได้ละน้ำหนักเท่านี้แล้วที่เราต้องการคุณไม่ต้องลดแล้วนะคะทีนี้คุณควบคุมการทานอาหารของคุณ
อืม อืม ค่ะ อ
ใช่ไหมควบืคุมการออกกำลังกายของคุณให้อยู่สม่ำเสมอและไม่ให้น้ำหนักขึ้นมากเกินไปหรือลดมากเกินไป
ม ค่ะ
คือให้น้ำหนักอยู่คงที่ประมาณนั้น
เออ
คุณจะได้หุ่นสวยๆแบบนั้นตลอดชีวิตเลย
แต่อย่าบอกว่าน้ำหนักสี่สิบสามนี่คือตอนอายุสิบ สามตอนอยู่มหนึ่ง
สิบสาม
คือตอนมหนึ่งกันหนักสี่สิบสามแล้วก็หนักแล้วก็หนักเพิ่มขึ้นตลอดตลอดตลอด
ค่ะ จิ๊กซอว์หนักมากสุดประมาณห้าสิบหก
เออ
อ้วนมากเลยนะ
กำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้คือพอมองย้อนกลับไปตอนหนักสี่สิบสามโอ้โหมันดูไกลเกินเอื้อมยังไงไม่รู้เนอะ
ไม่ไกล มันสามารถลดได้จริงๆ ต้องไปดูเหมือนแรงบันดาลใจของผู้ชายคนหนึ่ง
จริงเหรอ
เขาอ้วนมากประมาณร้อยกว่าโลนะแล้วเขาสามารถลดได้ประมาณหกสิบกว่าโล
อืม อืม
คือตอนอ้วนเขาหน้าตาก็ดูดีอยู่นะ แล้วพอผอมปุ๊บยิ่งดูดีอ่ะ
ค่ะ อ๋อจริงเหรอ
ใช่หล่อมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู YouTube ป่ะ
YouTube ไปดูได้เลยเขามีวิธีการลดน้ำหนักของเขา
โอเค
โดยใช้อาหารไทยของเรานี่แหละ เขาไม่ทานอะไรเลยนอกจากทานพริกและผัก
อืม น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ
อ๋อ
กับผักแล้วเน้นข้าวน้อยๆ
เออ
ทานแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน หุ่นเขาดีมากสุขภาพแข็งแรงน้ำพริกอะไร
พี่ก็ทานน้ำพริก น้ำพริกอ่องหมูกับมะเขือเทศผัด
คนคงผอมนะคะ
นะ เอาน้ำพริกเหมือนกันเนาะ
อ๋อพริกเหมือนกัน อ๋อเข้าใจผิดแล้วใช่ไหม
เออ
ต้องต้องวงเล็บด้วยว่าน้ำพริกอะไร ถ้าน้ำพริกอ่องแล้วมีหมูเนี่ย
หมูเยอะๆด้วยนะ
หมูเยอะๆไม่ได้นะ
อ่ะ
ต่อไปเลยนะคะ ข้อสุดท้าย บางทีคุณอาจจะเป็นโรคก็ได้
อืม
บางโรคนี่นะคะพี่ขวัญลดเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ผอมนะ อย่างเช่นนี่เลยค่ะ โรคต่อมเอ่อต่อมต่อมไทรอยด์นะ หรือว่าจะเป็นเอ่อถุงน้ำที่รังไข่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นแต่ไม่รู้ตัว
อ๋อ
คือบางทีเราสังเกตได้ว่าเวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมมันแบบไม่ค่อยย่อย
ค่ะ
ไม่ค่อยถ่าย คุณถ่ายปกติคนต้องถ่ายทุกวันตอนเช้าแต่บางคนไม่ค่อยถ่าย
ใช่ อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ถ่ายท้องอาจจะเป็นท้องท้องผูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ้โหท้องร้อง
่
อันนี้ท้องร้อง
อืม ว้าย
ไม่ใช่
บอกทำไม
ท้องผูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นไม่ใช่นะคะ
อืม
คุณต้องมาเช็คด้วยนะว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีโรคอะไรผิดปกติหรือเปล่า หรือเกี่ยวกับรังไข่หรือเปล่า
อืม
เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะสามารถต่อยอดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลดน้ำหนักเท่าไหร่มันก็ไม่ผอม คุณทานเท่าไหร่มันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ค่ะ
ระบบเผาผลาญไม่ดีหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าคนเลือดกรุ๊ป
อืม
A ระบบเผาผลาญจะไม่ดี
อ๋อเหรอ
จิ๊กซอว์เป็นคนเลือดกรุ๊ป A ระบบเผาผลาญไม่ดีจริงๆค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เป็นคนที่ต้องทานเนี่ยควบคุมมากๆเลย เราต้องเน้นเลยว่าเราควรจะทานอะไรในช่วงเวลานี้ เวลาไหนเราต้องทานอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าเราเน้นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าระบบเผาผลาญเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าเราใส่อะไรเข้าไปที่มันหนักๆเกินไป
ค่ะ
ร่างกายมันเผาผลาญไม่ได้
อืม
มันก็จะไปเติมเต็มส่วนที่มันมันควรจะมีอ่ะใช่ไหม
ค่ะ แล้วกรุ๊ปโออ่ะกรุ๊ปโอ
กรุ๊ปโอ
ห้ามบอกว่านิสัยกับหน้าตาไม่ดีนะเคือง
ไม่ระบบเผาผลาญ
เอาจริงเหรอกรุ๊ปโอกรุ๊ปโอเป็นไงบ้าง
กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปเดียวที่ระบบเผาผลาญไม่ดีแต่กรุ๊ป
อ๋อเหรอ
O ระบบเผาผลาญดีแต่ว่าต้องเลือกทานด้วย
จริงเอ้า เอ้าเหรอ
ใช่ต้องเลือกทานให้เหมาะสมด้วย
ก็พี่ก็เลือกนะ
เลือกเฉพาะไขมัน
เลือกแต่หมู ไก่
หมูกรอบอย่างเงี้ยข้าวขาหมู
เนื้อ เออ ทำไมตัวเองไม่กินนะหมูกรอบเนี่ย
กินนะ แต่ก็คือเราก็เลือกไงว่าช่วงกลางวันเนี่ยทานหมูกรอบได้
อ
เพราะว่าเราต้องมีการเอ่อทำงานใช้พลังงานอยู่แล้วแต่กลางคืนเนี่ยไม่เน้นดีกว่า
ืม อืม
เน้นเป็นผลไม้เป็นผักจะดีกว่านะคะ
อืมทุเรียน
ทุเรียนไม่ทานหุยไม่ได้ทานทุเรียนมาสองปีแล้วนะจริงนะคะเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเผาผลาญไม่ดีแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ยิ่งอายุเยอะเนี่ยต้องยิ่งควบคุม
อายุเยอะก็ควบคุม
อายุเยอะต้องควบคุม
ยี่สิบสี่อายุเยอะโอเค
ใช่ เอาล่ะ
จ้ะ
นี่ก็คือสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่เราลดน้ำหนักเท่าไหร่มันก็ไม่ผอมสักที คุณรู้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานระบบเผาผลาญของเราจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหาร
อืม
ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่ามันสามารถปรับในชีวิตของคุณได้ เปลี่ยนดื่มน้ำอัดลมเป็นดื่มน้ำเปล่าก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ เออ นะคะอุ้ยสองช่วงนี้เคล็ดลับเกี่ยวกับความสวยความงามทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่แล้วจูใจเลยแหละ
ค่ะแล้วช่วงหน้าล่ะ
ช่วงหน้าวันนี้ไม่เอาแฟชั่นดีกว่า วันนี้ขอเอาใจ เอาใจไม่เอาใจหนุ่มๆสาวๆก็ไม่ได้นะคือทุกคนเห็นปุ๊บจะต้องแบบน้ำตาไหลเลยว่าเขามีแฟนแล้ว
เอาใจอะไร ทำไมอะ ใครหรอ
วันนี้เราจะต้องนำเรื่องราวของหนุ่มๆในวงการบันเทิงที่เขามีแฟนสาวนอกวงการ
ใครอะคะ
เราจะมาดูสิว่าแฟนสาวของใครเนี่ยเช้งกระเดะมากกว่ากัน
เอ้า
<laughs> มาทำให้ทุกคนหัวใจละลาย
วันนี้ก็มีรูปพี่อะสิอุตส่าห์ปิดข่าวแอบคบมาตั้งหลายปี
ใครคบกับใครเหรอ
ไม่บอกมีรูปพี่ป่ะ
เอ้ยเห็นแวบๆอยู่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ